นี่เป็นภาพฝรั่งสีม่วงพันธุ์ทับทิมสยาม ซึ่งมีจุดเด่นก็คือลำต้นใบผล มีสีม่วงทั้งหมด แม้กระทั่งเนื้อด้านในก็เป็นสีม่วง ผลสุกจะมีรสชาติกรอบหวาน หอมเป็นอย่างมาก นายสมพงษ์ศรีพลมาศเกษตรกรบ้านดอนดูตำบลคันธราชอำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม เจ้าของสวนต้นพันธุ์ฝรั่งบอกว่า เหตุผลที่ตนเองนำฝรั่งพันธุ์ทับทิมสยามมาปลูก เนื่องจากฝรั่งมีต้นที่แปลกแตกต่างไปจากฝรั่งพันธุ์อื่นๆทั่วไป ที่มีผลสีเขียว อีกอย่างอยากปลูกไว้ประดับสวน สร้างสีสันที่สวยงาม และจุดเด่นที่ไม่เหมือนใคร จะช่วยสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้า ซึ่งก่อนที่จะนำฝรั่งพันธุ์ดังกล่าวมาปลูก ตนเองก็ได้ไปซื้อต้นพันธุ์มาจากร้านขายพันธุ์ไม้จำนวน 2 ต้น มาทดลองปลูกไว้ภายในสวนเกษตร ส่วนการปลูกและก็ดูแลนั้นก็ไม่ยาก เพียงปลูกลงไปในหลุม ใส่ปุ๋ยคอกคลุมด้วยฟาง รดน้ำหมักรดจืด และก็คอยดูแลรักษา ไม่ให้วัชพืชนั้นปกคลุม และรดน้ำอย่างสม่ำเสมอ ใช้เวลาปลูกและก็ดูแลรักษาประมาณ 2 ปี ต้นฝรั่งได้เจริญเติบโตออกลูก และก็สามารถเป็นต้นแม่พันธุ์ไว้สำหรับตอนกิ่ง เพื่อจำหน่าย สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสวนได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะประชาชนและก็หน่วยงานต่างๆ ที่แวะเวียนเข้ามาชมภายในสวน ต่างก็เกิดสะดุดตาและต่างอยากได้กิ่งพันธุ์ของฝรั่งพันธุ์ทับทิมสยาม และปีที่ผ่านมาได้ทดลองตอนกิ่งพันธุ์จำหน่าย ต่างก็ได้รับการตอบรับจากลูกค้าเป็นอย่างดีแทบไม่พอขายเลยทีเดียว โดยในปีนี้ตนเองก็จะทำการตอนกิ่งให้มากขึ้น จำหน่ายในราคากิ่งละ 80 บาท เพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการของลูกค้าที่สั่งจองกิ่งพันธุ์เข้ามาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งก็จะส่งผลให้ตนเองนั้นมีรายได้เสริม จากการขายกิ่งพันธุ์และก็จำหน่ายผลควบคู่กันไปด้วยครับ
เอาพ่อสัมภาษณ์เนี่ยคือเห็นบักซีดาครับ
ครับผม
บักซีดาพันธุ์หยังคือมีสีม่วงครับพ่อ
ครับ บักสีดาสีม่วงของเขานี่คือพันธุ์ทับทิมสยามเนาะครับเนาะ
ทับทิมสยาม
ครับทับทิมสยาม
ครับ ครับเขาจุดเด่นของเขานี่
ครับ
มันคือหยังครับพ่อ
ข้างในเพิ่นจะเป็นสีม่วงเหมือนครับ
ครับ
ข้างในสีม่วง
โอ้
ครับ
ม่วงหมดสุอยาง
ครับม่วงเหมือนสุยางเลย
ตั้งแต่ต้นฮอดใบฮอดดอกฮอดหน่วย
ครับ ครับผม
ครับ อ๋อครับ เอาไปเอาพันธุ์มาแต่ไสครับพ่อที่แรกนี่
อันนี้ไปซื้ออยู่น้ำ สวนพันธุ์ไม้เนาะครับ
ครับ
สวนพันธุ์ไม้เพิ่นมาสองกิ่งเลยเอามาลองปลูกเบิ่ง
ครับ ครับ
ก็ มันก็งามดีเนาะครับเนาะเพิ่นแขกที่เขามาสวนเพิ่นก็มาเบิ่งแล้วเพิ่นก็ติดใจเนาะ
อืมครับ ครับ
มันแปลกดี
ครับ
เพิ่นก็เลยได้ว่าให้ตอนกิ่งพันธุ์ขายให้นำแหน่
โอ้ครับ
บัดนี้ก็เลยได้ตอนกิ่งพันธุ์ให้เพิ่นครับ
ครับ
ได้ตอนกิ่งพันธุ์ขายพร้อม
โอ้เอาเหตุผลที่เอาซีดานี่ครับพันธุ์ทับทิมสยามมาปลูกนี่ครับ เขาคิดจังไดคือเอามาปลูก
อันนี้
มันแปลกบ่คือจังไดครับ
มันแปลกก็ หมักสีดาอื่นเนาะครับเนาะ
ครับ
อันสีดาอื่นทั่วไปเฮาก็มีหลายแล้วเพิ่นก็มีหลายแล้วอันนี้เฮามันแปลกๆเฮาก็เอาเขามาปลูกใหม่
ครับ อืมครับ
เพื่อให้มัน ได้ผลผลิตเพิ่มเติมกันขึ้นอีก
อ๋อคือความแปลกนี่ก็สิสร้างจุดเด่นในการขาย
ครับผม
ครับ
ครับ
อ๋อ
ก็รสชาติเพิ่นก็หวาน
ครับ
กรอบดีครับ
ครับ
หอม หอมหวานกรอบ
ครับ
ครับ มันจะเป็นข้างในสีม่วงหมด
ใน ก็เป็นสีม่วง โอ้
ครับ
เห็นลูกดำๆนี่มันบ่แม่นลูกเสียลูกเน่าเดะเนาะ
ครับมันก็ บ่เสียครับบ่เสีย
ครับ แต่ว่าเป็นสีของเขาเอง
ครับเป็นสีของเพิ่นเองเนี่ย
ครับอ๋อครับ
นะครับ
ในการดูแลรักษานี่ครับพ่อ ดูแลง่ายบ่ครับ
ครับ ดูแลง่ายครับ
ครับ
ดูแลง่ายเฮาปลูกแล้วเฮาก็ ใส่ฝุ่นคุ้มฟางไว้ก็รดน้ำหมักรดจืดไว้เฮาก็พอครับหญ้าเฮาก็มาคอยตัด
ครับ ครับ
ออกให้เพิ่น
อ๋อครับ
ครับก็รดน้ำ
ครับ
ธรรมดาเฮาครับ
ครับ
รดน้ำไปธรรมดา
ครับ ในการเอาหมากเอาผลมันนี่ครับเราเฮ็ดจั่งใดครับเพื่อบ่ให้มันมีแมลงมารบกวนนี่ครับพ่อ
พอขึ้นมาหน่อยๆซ้ำนี่เนาะครับเนาะ
ครับ
นี่เฮาก็ต้องมาห่
ครับ
อเลยครับนี่ เอา
อ๋อน้อยๆ
หน่อยซ้ำนี่แหละครับห่อเลยคันใหญ่ก็นี่
ครับ
แมงวันทองสิมาเจาะคันใหญ่ขึ้นซ้ำนี่แล้วนี่ห่อบ่ได้ครับนี่แมงวันทองสิมาเจาะแล้วมันจะเน่า
ครับ โอ้
เฮาต้องห่อ
ก็คือห่อแต่น้อยๆไว้
ครับห่อตะน้อยซ้ำนี่เฮาห่อเลยครับนี่
ครับ โอ้ครับ
ซ้ำนี่ซ้ำปูมือเฮานี่ครับ
ครับ ครับ
ห่อเฮาก็บิดอันนี้ออกเลยครับนี่ ถ้าบิดนี้ออกเฮาก็เอาถุงมา
อืม
ห่อเลย
ครับ
คันบ่ห่อนี่ก็แมงวันทองจะมาเจาะมันจะเน่า
ครับ
ครับ
ครับเอาใช้เวลาโดนปานใดครับกว่าสามารถเอาไปกินได้ไปรับประทานได้นี่ครับพ่อ
ประมาณเดือนหนึ่งครับ
เดือนหนึ่ง
ห่อแล้วประมาณเดือนหนึ่งเฮาก็ได้
ครับต้นนี้นี่อายุประมาณจักปีแล้วพ่อ
นี่สิ2 ปีครับนี่
2 ปีแล้ว
ครับ2 ปีต้นเพิ่นบ่ทันใหญ่ปานใดครับ2 ปี
ครับ
2 ปีก็ปีนี้ก็สิตอนกิ่งพันธุ์ขายเนาะครับเนาะ
ครับ
ปีนี้สิตอนกิ่งพันธุ์ขาย คันผู้ใดอยากได้ก็สั่งจองได้นะครับเนาะ
ครับก็คือช่วงที่ผ่านมาว่าหั้นก็มีการตอนไว้แล้ว ครับ
ช่วงที่มาหันก็มีตอนไว้แน่แล้วครับเนี่ยห้อยตัดกิ่งพันธุ์ไปแล้ว
ครับ ครับเป็นจั่งใดพ่อผลตอบรับดีบ่
ก็เพิ่นเข้ามาสวนเพิ่นก็สั่งครับ
ครับ
คันเพิ่นเข้ามาสวนยามใดเพิ่นก็มาสั่งผมก็ ตอนไว้ก็บ่พอขายนะเพราะว่ามันมี2ต้นอยู่ตอนนี้
ครับ
มันมีต้นพันธุ์อยู่2ต้นครับ
อืมครับ ครับ
ก็จะพยายามตอนให้มันได้หลายที่สุดครับ เพื่อให้พี่น้องได้ไปปลูก
ครับ ลูกก็สามารถรับประทานได้คือกัน
ครับได้ครับ
ครับ เราขายจั่งใดครับการจำหน่าย
จำหน่ายนี่ก็กิ่งพันธุ์ละเนาะ
ครับ
กิ่งพันธุ์ละ 80 บาทครับ
80 บาท
แม่นแม่นครับ
ในสวนหรือหน้าสวน
เข้ามาในสวนนี่ก็สิ60ประมาณนี้ครับ
ครับ
คันออกไปจำหน่ายอยู่ทางนอกก็สิประมาณ80 บาท
ครับ
ประมาณนี้ครับ
ครับ นอกจากขายกิ่งพันธุ์นี่ขายหน่วยขายหยังนำบ่ครับ
หน่วยมันเขาก็มีเก็บไปขายอยู่หน้าร้านเขาเนาะครับเนาะ
ครับ
อยู่หน้าร้านเขามีขายอยู่
ครับ ของเราขายกิโลละเท่าไหร่ครับหรือขายเป็นหน่วย
อันนี้ ขายกิโลละ25 บาทคือกันครับ
25 บาท
ครับบ่แพงขายอยู่หน้าร้านบ่แพงก็25 บาท
ขายดีบ่ครับ ขายหน่วย
ก็เก็บไปมันก็ขายหมดสุเทียอยู่ครับ
ครับ
ครับ เก็บไปมันก็ขายหมด
ครับ
มันเป็นมักสีดาแปลกๆครับ
ครับ
เห็นเพิ่นก็มัก
ครับอ๋อเทื่อพี่น้องครับ สนใจกิ่งพันธุ์ครับ อยากจะได้กิ่งพันธุ์
ครับ
ปักสีดาอันพันธุ์ทับทิมสยามเนี่ยครับพ่อ
ครับ ติดต่อได้ทางเบอร์โทรศัพท์เนาะครับเนาะ
ครับผม
089
ครับ
660 8032เนาะครับเนาะ
ครับ หรือสถานที่ตั้งอยู่บ้านเลยครับ
สถานที่ตั้งบ้านดอนดู
ครับ
ตำบลกันท่าลาดอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามเนาะครับเนาะ
ครับ